แม่แม่ท้ายที่สุดแล้วเจ้าหนูสกปรกก็กลับมายังที่ซุกหัวนอนสินะ <laughs> สร้างความวุ่นวายไปทั่วกัดกินของเหลือเน่า มอนสเตดเรียกสิ่งนี้ว่าเทพอย่างนั้นน่ะเหรอ
เจ้าหนูน่ะมันไม่ได้สกปรกสักหน่อยนะ
ตอนนี้ไม่มีบทให้นายพูดหรอกนะเจ้านักกวีจอมยุ่ง โอ้เทพที่หันหลังให้กับการปกครองมอนสเตดเหลือพลังอยู่แค่นี้น่ะเหรอ
เฮ้หัวเราะเยาะฉันงั้นเหรอนี่ก็เป็นพลังที่เอามาจากเจ้านั่นไม่ใช่หรือไงกัน
หุบปากของแกไปซะ โอ้นี่น่ะเหรอโนซิสนะ ที่ไม่ได้เลยกับคอลเลกชันหมากรุกของฉัน
นั่นเป็นเพราะว่ารสนิยมของเธอมันแย่เหรอมั้งนะ
เวนตี้
ช่างเถอะยังไงก็ได้โนซิสมันแล้วไปกันได้แล้วอาศัยตอนที่กองกำลังอัศวินยังมาไม่ถึงเนี่ยแหละอย่าให้เหลือร่องรอยอะไรไว้ล่ะ